สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กษณะพลเยี่ยม มิสเตอร์วัคซีนประจำโรงพยาบาลหนองนาคำนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดให้ความรู้เกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า วัคซีนโควิด สิบเก้า คืออะไร คือเชื้อโรคที่ตายแล้วหรือว่าสารพันธุกรรมที่เราฉีดเข้าไปในร่างกาย เพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันการติดเชื้อ ลดความรุนแรงของโรค และที่สำคัญวัคซีนสามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปัจจุบันวัคซีนโควิด สิบเก้า มีอยู่สองยี่ห้อในประเทศไทย อย่างแรกเลยคือ แอสตราเซเนกา ฉีดห่างกันประมาณ สอง เดือน และซีโนแวค ฉีดห่างกันประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องฉีดวัคซีนเพื่อสร้าง ภูมิคุ้มกันให้กับตนเองและสังคมของเรานะครับ ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าทีมแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ประจำโรงพยาบาลหนองนาคำจะเตรียมพร้อมและดูแลทุกท่านระหว่างการฉีดวัคซีน อย่างเต็มที่มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ
ส่วนคนที่กังวลกลัวผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนเนี่ยหมออยากจะบอกว่าผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนเนี่ยที่มีอาการรุนแรงคือพบน้อยมากจำนวนที่ มีคนไข้ที่ได้รับวัคซีนแล้วอาการรุนแรงเนี่ยน้อยกว่าสิบรายต่อการฉีดวัคซีนหนึ่งล้านเข็มเนาะแต่ว่าสิ่งที่วัคซีนช่วยได้แน่ๆคือช่วยลดอาการรุนแรงจากการติดเชื้อลดการนอนโรงพยาบาลและการเสียชีวิตเพราะฉะนั้นอยากให้มั่นใจว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยได้รับประโยชน์มากกว่าโทษแน่ๆขอเชิญชวนให้ทุกคนมาฉีดวัคซีนนะคะ
สวัสดีครับผมนายแพทย์ภานุพรวัฒนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น ทางโรงพยาบาลหนองนาคำขอเชิญชวน พี่น้องชาวอำเภอหนองนาคำรวมทั้งต่างอำเภอที่มีความประสงค์อยากฉีดวัคซีนก็ขอเชิญมาลงทะเบียนที่โรงพยาบาลหนองนาคำได้การฉีดวัคซีนนี้ทางรัฐบาลมี นโยบายให้ฉีดฟรีนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่พวกเราจะได้สร้างเสริมภูมิคุ้มกันเพื่อเตรียมรับ การป้องกันโควิดนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอหนองนาคำที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผม นายสมนึกสู้ผอมนายอำเภอหนองนาคำนะครับ ก็ขออยากจะขอเชิญชวนนะครับ พี่น้อง ชาวอำเภอหนองนาคำทุกท่านนะครับ ให้มาร่วมกันฉีด วัคซีนนะครับ ป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิดนะครับ หรือถ้าติดแล้วจะได้ ลดความรุนแรง ลงนะครับ ซึ่งเป็นผลดีต่อตัวเรา และก็ครอบครัวนะครับ ยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ ให้ปัญหา การแพร่ระบาดของโรคโควิดในสังคมไทยหมดไปครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวอำเภอหนองนาคำที่รักและเคารพทุกท่านครับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ทางอำเภอหนองนาคำเราได้อำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับ โดยมีอย่างน้อยสี่ช่องทางที่ท่านจะเข้ามา แจ้งความประสงค์ในการฉีดวัคซีนนะครับ ช่องทางแรกนะครับเรามี สามารถที่จะลงทะเบียนผ่าน ผ่าน ไลน์ Official นะครับของหมอพร้อมนะครับซึ่งมันจะเป็น พี่น้องที่มีโทรศัพท์ ก็สามารถลงทะเบียนผ่าน ผ่านไลน์นี้นะครับอันที่สองก็ลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code ของโรงพยาบาลหนองนาคำเรานะครับซึ่งมี เราจะติดไว้ที่ป้ายนะครับหน้าโรงพยาบาลนี้ถ้าท่านสังเกตก็จะเห็นนะครับส่วน อันที่สามถ้าไม่สะดวกได้สองช่องทางนี้ก็จะเป็นช่องทางผ่าน สอบถามพี่น้องอสมของเราในพื้นที่อำเภอหนองนาคำนะครับหรือ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพใกล้บ้านท่านก็สามารถที่จะให้ รายละเอียดกับท่านในการลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้เช่นกันนะครับหรือ ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งมาที่โรงพยาบาลหนองนาคำของเรานะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์กับเจ้าหน้าที่ว่าประสงค์จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับช่องทางนี้ท่านก็จะสะดวก ได้เช่นกันครับโดยเฉพาะผู้ที่ไม่มี โทรศัพท์ก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะครับ
แล้วมันไม่มีผลข้างเคียงนะครับ ปกตินี่เชิญมาฉีดกันเยอะๆนะครับ
นะคะฉีดครบสองเข็มแล้วเข็มแรกจะมีอาการง่วงซึมเล็กน้อยเข็มที่สองจะมีอาการปวดที่บริเวณฉีดหลังจากนั้นก็ปกติดีค่ะ
เชิญชวนทุกคนนะครับมาฉีดวัคซีนกันนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุและก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับผมฉีดแล้วอาการดีมากครับ
ขอเชิญชวนทุกท่านมาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โควิดนี้เราต้องรอดนะคะ
ขอเชิญชวนทุกท่านมาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ผมฉีดแล้วคุณก็ฉีดได้ครับ
โควิดนี้อยู่รอดปลอดภัยร่วมใจกันฉีดวัคซีน
ฉีดแล้วอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะ